แอบส่องครูเต้ยอภิวัฒน์เปิดป้ายทะเบียนรถหรูงวดนี้แฟนๆขอเสี่ยงดวง ทำเอาคอมเมนต์แทบแตกเลยทีเดียวค่ะเมื่อล่าสุดนักร้องหนุ่มครูเต้ยอภิวัฒน์ถือฤกษ์งามยามสะดวกเปลี่ยนป้ายแดงรถหรูเป็นทะเบียนป้ายขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพรถหรูพร้อมทะเบียนใหม่ลงใน Facebook ส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าป้ายใหม่มาแล้วงวดนี้ให้พ่อหน่อยนะลูก แต่ก็แอบขัดใจแฟนๆเล็กน้อยเมื่อเจ้าตัวไม่ได้เปิดให้เห็นเลขทะเบียนแบบเต็มๆจนทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆทั้งหลายต่างเข้ามาคอมเมนต์จน Facebook แทบแตกอยากส่องเลขแบบจะๆเมื่อแฟนๆขอมาขนาดนี้มีหรือครูเต้ยจะไม่ใจอ่อนเจ้าตัวเลยโพสต์ป้ายทะเบียนในคอมเมนต์ให้แฟนๆเห็นแบบไม่ต้องซูมเป็นเลข 4343 งานนี้เรียกว่าถูกอกถูกใจแฟนๆที่ออกตัวขอนำเลขทะเบียนไปเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ